วัสดีครับก็วันนี้เป็นวันดีนะฮะที่เป็นการถแถลงข่าวอย่างเป็นทางการกับการออนแอร์ของเฟื่องนคร City of Star The s e r i ซ s นะครับซึ่งเป็นการร่วมทุนและร่วมมือกันระหว่าง Star Hunter Entertainment และก็ i c ซนะครับซึ่งเราจะมีการออนแอร์ตอนแรกกันแน่นอนนะครับในวันศุกร์ที่2กุมภาพันธ์นี้ทางช่องวัน31เนะครับเวลา4ทุ่ม15นาทีและอันซีนอันคัดที่ ICE เวลา5ทุ่ม15นาทีบอกได้เลยว่าที่สุดครับเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนรอคอยแล้วก็ บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ไอศีอีและ Star Hunter e n t e r t a i n ต e n t ตั้งใจทำร่วมกันอย่างเต็มที่สุดกำลังครับผมทำไมทำไมคนเกต์นี้ไม่ถนัดนได้ถึงไหนครับจรือที่มาทำซีรีส์เรื่องเพื่อนละครเนี่ยเป็นซีรีส์ที่ได้รับการตอบรับในออนไลน์จำนวนมากในทั่วโลกนะครับถูกแปลไปเป็นเจ็ภาษาและที่สำคัญก็กคือถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปแปลเป็นภาษาจีนขายเป็นเล่มๆที่ต่างประเทศโดยเฉพาะในส่วนของจีนไต้หวันฮ่องกงมาเก๊าทั้งหมดเลยครับแล้วก็เรื่องนี้ นักเขียนก็คือรอเรือในมหาสมุทรซึ่งเป็นนักเขียนระดับรางวัลเซียร์ไรส์แล้วก็วันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเรื่องนี้อยากให้ซานเตอร์ได้นํามาทําเนื่องจากว่าเป็นซีรีส์ฟิลกูดแล้วบอกได้เลยว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นพลังบวกล้วนๆใครได้ดูเรื่องนี้รับรองว่าแฮปปี้และมีความสุขมากๆแน่นอนเราอยากจะส่งความสุขผ่านหน้าจอไม่ว่าจะเป็นทั้งแอปพลิเคชันจากไอซีอีผ่านทั้งช่องวันด้วยและเราอยากจะสร้างความสุขไปทั่วโลกให้สายวายได้มีความสุขกันแบบ จุใจกับเรื่องของ City of Star The Series หรือว่าเฟื่องนครครับเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงครับเนื้อเรื่อง,เ,องเ,ปเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงในประเทศไทยนะครับเป็นดาราตัวร้ายที่ไปมีความรู้สึกดีๆกับนักพัฒนาแอปพลิเคชันชื่อว่าเซนดายาครับซึ่งมันเป็นเรื่องราวของการพักร้อนแค่3เดือนจากนักพัฒนาที่เป็นคนไทยนะกับบ้านที่เมืองไทยแล้วดันไปเจอกับ ซูเปอร์สตาร์ตัวร้ายกับเพื่องนครแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเกิดเป็นความรักอันน่าสนใจกับหลากหลายมิติซึ่งอยากจะให้ไปติดตามทางช่องวันและ i c e นะครับรยยอ่จาใรจกเลยครับกัโจกมูกับโเจกับโปรเจกต์นี้มากๆจริงๆต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทางพี่โอ,อ๋เนี่ยเกิ่นมานาน ว่าอยากจะทําเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับผมแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจังหวะที่ดีในการทั้งยกระดับพันธมิชิพันธมิตรครั้งนี้กับไอ้สีกับสารเตอร์เองด้วยนะครับผมแล้วก็กับตัวเรื่องกับตัวนักแสดงที่ลงตัวมากๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จริงๆไอ้สีเองก็มีความภูมิใจนําเสนอครับว่าไม่ว่าจะเป็นในมิติของการลงทุนเองหรือว่าการทํางานที่เข้มข้นและลึกมากขึ้นกับสตาร์ทเตอร์เพราะฉะนั้นจริงๆเราเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องครับที่เราอยากจะให้สร้างปรากฏการณ์แล้วก็เป็นการเปิดปีมังกรที่น่าสสนนนนนนใจจเเเยยทททีีีดดดดดววรรััับบบแแ้้้้กกกก็ตอออออองงง่่่าาาืูชชไ ทีนี้เราก็จะมีกิจกรรมพิเศษให้สำหรับสมาชิก VIP Premium ้ยดยเช่นกันซึ่งต้องคอยติดตามชมตลอดทั้งปีเลยครับและที่สําคัญที่สําคัญเราทั้งคู่เนี่ยจะร่วมพัฒนาศิลปินไปพร้อมๆกันด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโซนเอเชียด้วยแล้วก็โซนต่างประเทศใดๆด้วยบอกได้เลยครับว่านักแสดงทั้งหมดที่นี่จะเติบโตและเติบใหญ่ไปในระดับ w o r l d w i แน่นอนครับ เชื่อว่าแฟนทุกคนอยากดูแน่นอน็นเห็นออร่าแสดงแล้ววันนี้ผมว่าแบบเป็นเสน่ห์ที่เราตามหามานานอ่ะอยากให้ทุกคนได้เห็นเช่นกันครับคอย่างอย่างพิเศษที่จะดูทางอาทิงอนี้จะเป็นยังไงมันมากไหเหลือเกินเนอะพราะพี่วอกคัดเรา เรื่องเรื่องนั้นเราไม่จําเป็นต้องขายเพิ่มเติมแล้วแหละแต่อปอพี่ว่ามันเป็นแบบโมเมนต์ต่างๆที่เราจะได้เห็นเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นซึ่งทางผู้จัดมีความเต็มใจผลิตอยู่แล้วในการนําเสนอเรื่องราวที่เต็มอัดเต็มอัทรสมากๆนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าอันคัดเวอร์ชั่นบนไอ e ีสํำหรับสมาชิกที่เป็น V.I.P โดยเฉพาะวีพรีเมียมเนี่ยไม่ได้ดูเฉพาะแบบภาพที่มันเนื้อๆเท่านั้นแต่มันเป็นคุณภาพเน้นๆในภาพที่ชัดที่สุดแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีที่สุดของภาพประเทศ้วียดนามไข่แกง วันนี้ดีใจมากเลยสื่อมาเยอะมากๆเลยนะพี่ลูกตาเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวให้พี่ตาแล้วก็พี่เฟิร์สพี่าจ้าค่ะจำทางหลักที่จะต้องได้ดูกนันนะค่ะแต่ก่อนจะถึงเรื่องของกรารรับชมต้องแสดงความยินดีก่อนนะคะ <c oughs> เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทั้งสตาร์ทอินเตอร์แล้วก็ทั้งไอซีอีเนิร์ดตั้งใจจริงๆแล้วก็พี่จะคล้ายๆกับทางบ๊อบบี้โนวาแต่ได้รับทราบโปรเจกต์นี้มามานานมากนะแล้วก็ รุนทุกครั้งที่เห็นในแพลนนะคะว่าแบบอยอยากจะพร้อมที่จะร่วมกันเมื่อไหร่ก็ในในวันนี้นะคะทางช่องวัน31จริงๆแล้วในโปรเจกทุกๆโปรเจกันทางเราเองเนี่ยยินดีมากๆที่จะเป็นช่องทางในการเผยแพร่นะคะตัวผลงานที่อยากจะให้ จร,จริงๆไม่ใช่แค่คนไทยนะแต่ว่าทั่วโลกเลยได้เห็นศักยภาพนะคะแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งในโปรเจกต์ที่เรียกได้ว่าเป็นซอฟท์แวร์ไทยนะคะทั้งตัวบทประพันธ์ตัวทีมผลิตนะคะตัวนักแสดงแล้วก็รวมไปจนถึงองค์ประกอบต่างๆที่ถ้าเผื่อว่าได้นําเสนอออกไปทั่วโลกแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือผู้สนับสนุนผู้ชมจากคนไทยนะคะที่จะร่วมสนับสนุนผลงานของพวกเราแล้วก็ให้นักแสดงของเราเนอะกับ ะะได้ออกไปไกลในทุกโซนทั่วโลกนะคะก็ฝากการรับชมตัวมาสเตอร์นะคะท,ท,ทุกๆวันศุกร์นะคะทางช่องวัน21 1, แล้วก็ทาง i อชนะคะแล้วก็ฝากผลักดันนักแสดงแล้วก็ทุกๆผลงานนะของทางซีรีส์เฟื่องนครนะคะให้คนทั่วโลกได้รู้จักนะคะฝากด้วยค่ะแต่ว่าช่องวันก็ยังเปิดโอกาสให้คอนเทนต์ดีๆกนมีได้ถึนทั่วโลก ไหนอะคะ่ะที่มีความพร้อมแล้วก็แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราเองไม่ได้ไม่ได้ติดว่าจะต้องเป็นผลงานของคนที่เคยมีแสดงมาหลายเรื่องแล้วนะคะแต่ว่าเมื่อเมื่อพร้อมก็คือขอให้ทั้งทั้งบ้นก็มีความยินดีที่จะได้ร่วมง,งานจบทุกตัดเรื่องค่ะขอามเพือ่อนแรกแคสติ้งในกลุ่มนัก,นกสแสดงคลุกนี้มายัางไงคะในสังคมรั่ๆๆๆๆผมจะบอกว่าถ้าเกิดใครได้ดูเทรลเลอร์แล้วหรือว่าอ่านนะครับตอนเราคัดอะผมว่าเราคัดเรียกว่าคาแรคเตอร์ตัวจริงอะ เหมือนในซีรีส์มีความคล้ายแล้วกันคือการที่เรื่องนี้จบมันคือการถ่ายพลังงานเพราะว่าถ่ายคาแรคเตอร์ของพลังงานบวก Energy บวกแต่ที่คิมมอนไม่เหมือนคนเดียวนะฮะคิมมอนตัวจริงก็น่ารักนะฮะคือพอดีว่าผมรู้สึกว่าในเรื่องครับอย่างที่เราเห็นนะมันสตาร์ฮันเตอร์ไม่เคยทำคอมเมดี้เพราะนั้นเราเห็นวิธีการพูดไม่ว่าจะเป็นของพี่จอบพี่คิมพี่แตงน้องพอร์ชน้องร็อกต่างต่างกันนะผมว่าคนฟังแล้วอะฟังแล้วยิ้มตาม ต่อให้ไม่ใช่เล่นละครน่ะแค่เราฟังเขาสัมผั์เวทีอะไรครับ mm. มันเลยกลายเป็นโปรเจกต์ที่เราได้ถ่ายทอดพลังบวกจริงๆแล้วก็อยากให้คนดูยิ้มตามหัวเราะตามมีความสุขตามไปในทุกๆวันที่ดูครับผม mm. ก็คิดว่าเรื่องนี้แคสติ้งออกมาได้เพอร์เฟกครับฝากไว้ด้วยนะครับกับเฟื่องนครนะคะบอกได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้นอกจากที่จะมีแคสติ้งที่เป็นคู่ที่น่ารักแล้วเนี่ยการเสริมพลังบวกจากพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นส t า r ์ฮันเตอร์เอเจน n ์เมนต์จากไอศีสตจากช่องวันและก็จากตัวนักแสดงเองเนี่ย บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณจะได้รับต่อจากนี้ไปมันคือความสุขผมบอกเสมอว่า Star Hunter Entertainment ไม่ใช่เป็นเอนเตอร์เทนเมนตปกติธรรมดาเราเป็น e n t เตอร์เทนเมนตแบบครบวงจรที่จะสร้างความสุขให้กับคนทั่วทั้งโลกวันนี้เราเริ่มสตาร์ทแล้วในปีมังกรซึ่งปีมังกรจะเป็นปีที่ดีที่สุดของเราในการสตาร์ทไปพร้อมๆกันผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้สรรสร้างได้มีความสุขไปพร้อมๆกับเรา Star Hunter ไอชีอีช่องวันแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้กับเฟื่องนคร City of Star the Series ฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนขอบคุณมากๆที่มาในวันนี้มาเยอะมากๆฟีดแบ็กดีหลายๆคนบอกว่าอยากจะมาอีกแต่รถติดแล้วก็มีหลายงานแต่พี่ๆก็ยังอุตส่าห์มาเพื่อเรานะฮะขอบคุณนะฮะกับนะะในส่วนของพี่ๆสปอนเซอร์ทั้งหลายที่มาแบบช่วยเหลือกันแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยบอกได้เลยว่ามีความสุขอีกมากมายเพราะเดี๋ยวเราจะให้พูดคุยกับ นี <ste> the ่น pues ักแสดงด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับทุกๆคนในวันนี้นะครับผมเชิญผ่านได้เลยครับได้เลยครับเพราะเราหยุดให้นักแสดงครับอาหารนะเชิญเลยครับครับครสวัสดีพี่สื่อโรงคยาบาลนะเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับก็เป็นเรื่องแรกครับที่ตื่นเต้นแต่ว่าพวกเราเนี่ยก็เตรียมตัวกันมาได้เต็มที่มากๆแล้วก็ บอกได้เลยบอกได้เลยว่าเราเตรียม energy พลังบวกมาให้ส่งไปหาคนดูทะลุจอแน่นอนครับผมอ,ไไอ,อ่านออกพอไ็เต็มที่ครับอยากจะอยากจะส่งพลังบวกไปให้ถึงคนดูแล้วอย่างวันนี้เทเลอร์มาก็ถ้าทุกคนชอบผมก็ดีใจแล้วครับก็อย่าลืมติดตามตัวจีงวันที่2นะครับกุมภานะครับที่ช่องวันสัตว์ดูเอ็ดแล้วก็แอปพลิเคชันอา E ีอีนะครับโอ้โหเป็นติดหมอนเครับอะไรครับเป็นต,ต,ติดหมอนเลยไหมครับเป็นติดหมอนเลยเป็นแน่นอนครับจิดหมอนไปพังไปเลยครับ ก็รอดูเลยครับผมว่ารอดูดีกว่าไม่อยากตอนเยอะนะคะเพราะว่าคือเรื่องนี้มันครบรถครับไม่ไม่ใช่แค่ว่าเข้าคู่กันแล้วฟิลจิ้นอย่างเดียวมันจะมีเรื่องราวอื่นที่สอดแทรกเข้ามาแล้วก็มีเรื่องมันครบรถจริงๆมีทั้งดราม่าก็มีนะครับเห็นตลกตลกยิงมกอย่างนี้แต่ว่าจริงิแล้วจุดที่เราเทินมันก็มีในจุดของมันครับดังนั้นฝากพี่ๆทุกคนติดตามด้วยนะคะด้วยเทเลอร์มันเล่าได้แค่สามนทีเนาะจริงๆข้างในอ่ะมันมีทั้งแบบ ความรักของพี่พี่คิมกับล็อกมีทั้งแบบความสัมพันธ์ของเพื่อนความสัมพันธ์ของพ่อแม่อีกรับรองว่าสนุกแน่นอนครับขอบคุณนะุคอีกหนึงเดนคอ่สำหรับตัวหนูนะคะก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่ได้เล่นซีรีส์แล้วก็ได้ร่วมงานกับทาร์สตาฮันเตอร์นะคะก็รับบทเป็นน้ำส้มจริงๆแล้วอ่ะกับพี่คิมเนี่ยก็คือครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เจอแล้วก็แบบ ตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็ในซีรีส์ที่เราได้เห็นกันหลายๆคน,นก็คือในไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทั่วโลกก็ตามทุกคนอาจจะเห็นความรักของ transgender ที่แบบไม่สมหวังบ้างที่แบบผิดหวังแต่เรื่องเนี้ยก็คือแบบจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะไม่บอกไม่บอกไม่บอก,บอก,บอก,บอกค่ะ <c oughs> ก <c oughs> ็กจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตาม ผมเชื่อว่าความรักในยุคนี้มันมีความรักที่หลากหลายนะครับถ้าเป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นความรักของทรายเจนเดอร์ที่ที่ที่สื่อสารออกมาได้ฟิลฟูดเพราะฉะนั้นเราติดตามได้เลยว่าผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทาให้ทุกคนอมยิ้มได้แน่นอนสำหรับคู่เราครับแล้วก็ขอแก้ข่าวด้วยนะครับที่พี่เฟิร์สบอกว่าคาทเล็กเตอร์ให้เหมือนตัวจริงครับผมไม่ใช่คนขี้เมียอย่างแบบนี้อย่ากอแน่นอนครับผม หมายว่าถ่ายทอดฟิลคูดไงฟิลคูดกันะครับเพราะฝากด้วยแล้วกันนะครับผมทุกๆคู่ทุกๆตัวละครในเรื่องนี้ล้วนแต่มีมิติแล้วก็มีเรื่องราวที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติดตามได้ครับเรื่องละครครับไม่แตกนะคจ้าแม่ทำงานคือเรื่องนี้ถ้าไม่มีคุณแม่จะไม่ได้ไปไหนจไม่ได้ไปไหนคืออยากจะบอกว่าการได้ร่วมงานกับสานเตอร์และน้องๆทีมงานความตั้งใจเนี่ยโอ้โหล้นเหลือมากแล้วก็ในในขณะที่ถ่ายทํา อยู่หรือแม้กระทั่งที่เราดูตัวอย่างอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันฟินจิกหมอนอย่างที่พี่ๆก็พูดกันจริงๆแล้วขาานาดเราดูเองเนี่ยเรายังรู้สึกฟินเลยเล่นเองจะไม่ฟินขนาดไหนถูกไหมเจอน้องๆทุกคุณน่ารักมากที่งานน่ารักแล้วก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร่วมซีรีส์วายคุณติดเล่นแต่ซีรีส์ยายไงเล่นแต่เป็นยายไม่ได้เป็นซีรีส์วายแล้วก็มีโอกาสได้มาร่วมงานครั้งแรก สนุกแล้วก็ฝากผลงานด้วยนะคะแล้วก็ mm hmm. <im it? <im it like อย่างที่น้องผู้ไปเรื่องแฟนเดนเดอร์ฝากพอรบอสมรสเท่าเทียมด้วยน้อเพราะยังในความรักเนี่ยความรักของเราเนี่ยมันมีหลากหลายเพศอย่างซีรีส์ไว้เขาก็หลากหลายอยู่แล้วทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างความรักคือสิ่งที่ดีความรักคือสิ่งสวยงามมารักกันนะคะขอบคุณค่ะอล้จะพี่ผมฝากอะไรพี่าก เดี๋ยวฝา,ากไปลกันตอนนี้ก็ได้ครับผมยังไงฝากด้วยนะครับกับซีรีส์ที่มีความตั้งใจมากๆระหว่าง a n t e n t e r เต t a i n m e n t นะครับกับกับไอ้ฉีอีนะครับบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เพื่องนครเป็นเรื่องที่มีความตั้งใจในการรังสรรค์ผลงานอย่างเต็มที่ออนแอร์แล้วนะครับวันที่2กุมภาพันธ์นี้4ี่ทุ่มสิทางช่องวันและอันซีนอันคัดแบบสเปเชียลมากๆเลยนะฮะทาง ไีอี C e. นอกจากนั้นยังไม่พอคุณยังจะได้พบกับความพิเศษกับกิจกรรมต่างๆมากมายที่ Star Hunter จะทำร่วมกับไอฉีอี e. ไปในต่างประเทศและในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเอเชียแล้วก็โซนต่างประเทศใดๆก็ตามนะครับฝากติดตามกับพลังบวกที่ดีมากๆที่อยากส่งต่อให้กับทุกคนสร้างความสุขให้กับทุกคนไปทั่วโลกกับ City of s t y r t t h s s r r i s s และเฟื่องนครนะครับย่าลืมนะครับขอบคุณมากครับ